ลาเดินไปในห้างจริงจะเบจริงจะเตไปร้านช็อปรองเท้าตามเดอะมอลล์เห็นไหมฮะเขาจะเปิดเพลงตุบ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 แล้วเงินในกระเป๋าก็เด้งตุบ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 กูว่าต้องออกแล้วกูว่าต้องคว้าสักคู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกท่านฮะความรู้สึกไงมนุษย์ซื้อเพราะความรู้สึกถูกไหมฮะที่ผมถามกระเป๋าใบละแสนเขาซื้อเพราะอะไรอ่ะ ความรู้สึกไหมมีใครซื้อเพราะหลักการและเหตุผลไหมฮะ มีใครร่างร่างเอกสารก่อนไหมหลักการและเหตุผลในการซื้อกระเป๋าใบละแสนห้าหนึ่งเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นกับลูกไม่มีหรอกครับ <laughs> ไหมรู้สึกอยากได้ล้วนๆเขามีเราก็อยากจะมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับการขายไม่คิดไม่อย่าไปคิดอะไรมากมันไม่ใช่การขอครับถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มขอลูกค้าเมื่อไหร่อันเนี้ยจะทำให้ความรู้สึกลูกค้า อยากไม่อยากจะไม่อยากจะซื้อนึกภาพไหมเคยไปไปห้างไหมแล้วแบบลูกค้าขอช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยได้ไหมคะพี่ช่วยหนูหน่อยเนี่ยจะหมดแล้วพี่ช่วยหนูหน่อยส่วนใหญ่ซื้อไหมไม่เดินไปร้านอื่นแต่ถ้าเดินไปที่ไหนแล้วเจอคำแนะนำดีๆใส่ใจเฮ้ยยิ้มให้เราจริงใจอ่ะเออนะดูแลเราเป็นอย่างดีเขาซื้อไม่ซื้อไม่รู้หรอกครับมีใครแบบว่ามาตัดสินใจวันเดียวมันก็คงจะมีแหละถูกไหมแต่มันก็มีหลายคนใช่ไหมที่มาดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก ท่านเคยเห็นไหมเขามาดูบางคนมาดูเป็นสิบรอบอะแต่ไม่ซื้อเลยอะ แล้วรอบที่สิบเอ็ดมาดูอีกแต่เขากลับถูก ถูกคำพูดอะไรบางอย่างทำให้เขาเสียน้ำใจไปอะทั้งทั้งที่เขารอบที่สิบสองเขาเขาจะซื้อแล้วอะ เนี่ยนึกภาพไหมฮะคนบางคนเนี่ยนะครับคือมันคือความฝันไงมันลูบก็ยังดีมาจับก็ยังดีแต่ในการจับในการลูบในการดูมาขอข้อมูลบางคนเบื่อลูกค้าด้วยซ้ำมาอีกแล้วมาถามเนี่ยถามมาถามประจำไม่เคยเนี่ยสองปีแล้วยังไม่ถามเลยเอ๊ยยังไม่ซื้อเลยถามอย่างนั้นแหละท่านก็ต้องเต็มใจครับที่จะให้เขาเพราะเขาจะซื้อปีที่สามเขาเก็บเงินได้แล้วเขามั่นใจไว้ได้แล้วเขาจะครอบครองสินค้าชิ้นเนี้ยเขาจะครอบครองมอเตอร์ไซคันนี้นั่นแหละครับคือทัศนคติแรกเลยครับเรื่องทักษะมันฝึกฝนกันได้ถูกไหมฮะแต่ทัศนคติมันต้องหล่อหลอมกันทุกวันนะครับ